สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ถามเลขเด็กหน่อยเลยค่ะ
เจ๊แดง
ขอสัมภาษณ์สักคราวหน่อย
มาตามเลขเด็กน้อย อยู่บ้านนี่แหละค่ะ
นะคะ ก็เจ้าของบ้านก็อยู่นะคะ อื่น
บ้านเลขที่2หมู่3เพิ่นว่าเลขหลานเพิ่นถูกทุกงวดแม่
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะเป็นยังไงหลานอายุกี่ปีแล้ว
ปีเดียว
โอ้ย
ปีเดียวแล้วโอ้
ไปทางใดคือพ่อตะพาเข้าแท้น้อ
นะคะปีเดียวคนให้ถึงมาจังหวัดแล้วค่ะ
เอ้า
สองงวดอะ
สองวันแล้ว
เออ
วันที่
งวดก่อนก็งวดนี้ก็ถูกงวด97ก็ถูกไอ้97กับ98นั่นแหละ
อ๋อ
อ
เมื่อืกี้นี่
ม เก้า
99997น่ะ
97กับ 98
โอ้แล้วมาวันนี้วันที่
งวดก่อนมันให้อะไร9ต้องตัวออกอะไร 98งวดแล้วก็ข้างบนมันให้97 97 98
ค่ะ เอ้า ก็ถูกทั้งบนเลย
ครับเมียซื้อ99
<laughs> ไม่ก็ถูกทั้งหมดทั้งล่างเลยใช่ไหมที่ให้มา
ถูกแต่ข้างล่างอย่างเดียว
ค่ะ
เมียไม่เอา97ข้างบน
อ๋อ
มาเอาแต่98
อ๋อ
แล้วงวดที่แล้วให้ตัวไหน
งวดที่แล้วมันให้ไอ้อะไรสองตัว
ค่ะแต่สาม
57 นะ
ก็ได้แล้วงวดนี้งวดที่สามให้ตัวไหนคะ
57
80
80
80
งวดนี้ให้ 80
โอ้ให้เป็นตัว
เพิ่นเพิ่น
เพิ่นบอกเองเลยบอก
ว่าเองพูดคำเดียว
เพิ่นบอกว่างใด
จะไปโรงเรียนเนี่ยมันจะไปส่งลูกหลานเนี่ยนะพ่อบ่น
ค่ะ
อืม
เมียบอก80
เออลักษณะเพิ่นบอกว่าบอกแบบใดเพิ่นบอกขึ้นมาเองเลยบ่
บอก
บอกมาเอง
เพิ่นบอกเลยบอก
เว้าขึ้นมาเองเลยบ่
บอกมาเองแล้วบางทีถ้ามันจะบอกก็บอกถ้าไม่บอกมันบอกพ่อไม่บอกไม่มี
อืม
คือเพิ่นเว้ามา
มันไม่บอก อ่า
หวย80ว่าจั่งซี้บ่หรือว่าเพิ่นว่า80 ซื่อๆ
มันบอกพ่องวดนี้80เด้อ
บอกโอ้เบิ่งสีเลยบอก
อ๋อ
80
อ๋อ
อ๋อท่านผู้ชม งวดนี้วันที่สามเนาะอ๋อท่านผู้ชมบ้านเลขที่ดูอีกครั้งนะครับเผื่อจะออกบ้านเลขที่23
โอ้ย80นั่นล่ะ
บอบ้านเลขที่
อืม
งวดก่อนมันครับบอกพ่อบอกงวดก่อนบอกพ่อพ่อ8มันอะไร8งวดก่อนมันออก8อะไร83 8อะไร
ค่ะ
83
มันก็บอก
โอ้แสดงว่า
อืม
ให้ถูกให้มาแล้วสองงวด
มันบอก สองงวด
วันนี้วันที่สาม
งวดนี้งวดที่สาม
งวดนี้จัดหนักไปแล้วแม่นบ่
ค่ะ จัดหรือยัง
ยังไม่ได้แทง
ยังไม่ได้แทงเอาเพิ่งจะบอกไป
ยังไม่ได้แทง
มึงจะบอกเมื่อเช้านี่แหละ
โอ้
โอ้เพิ่งจะบอกมื้อเช้า
สาธุเด้อมาหอดแต่มันมาโศกดีเนาะ
เอาโชคดีค่ะท่านผู้ชม
บอกปุ๊บเข้ามาปั๊บเลย
ร่ำๆรวยๆอืม
บอกเมื่อเช้านี่เนี่ยไปส่ง ตอนเช้าไปส่งรถโผ
โอ
เนาะ
คนพี่น้อง
้
ท่านผู้ชม
เอาเราก็ไปซื้อไว้
ก็เป็นแนวทางเขาหาเพื่อเป็นแนวทางแต่ว่าขันถูกกะสิมีค่าขนมมาให้อยู่เนาะค่ะเนาะ
อืมนะ
มีค่าขนมมาให้เรียกตัวเดียวมันน่ารุ่น
งวดก่อน
สิซื้ออยู่
แต่นี้ไม่แทงนะมันจะบอกมันบอกนี่ไม่ใหญ่มันจะแทง
อ๋อค่ะ
ถ้าแทงสองคนมันจะไม่ค่อย
อ๋อ
ดวงมันไม่ตรงกัน
ค่ะ
มันจะไป
อ๋อ
เอาค่าออก08เดือนสกาวก็จะมาให้ค่าขนมจาก100 200อยู่ดอก
ไว้ไงน้อยแท้
เนาะ
ไปแล้วไปโรงเรียน
เอา เนาะ กะ
8 80หรือ80ตัวตรงมัน
บ้าน
บอก 80
เอา
ที่แรกคือว่า08
80
บอก
เมื่อเช้าอย่างเขาบอกแต่ 80
80
80เฮากับกลับไว้น้ำเนียนั่นล่ะแต่ว่าเลขตัวเดียว
อืม ก็ต้องกลับละ
เนาะเลขตัวเดียวมันพิจารณาได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
ฝากไว้เป็นในอ้อมใจแน่เพราะว่า
80เนี่ยมันบอกว่า80
ก็
อืม
โอเคเขาจะได้เงินมาซื้อค่าขนมเพิ่นจักร้อยสอง
บ้านเลขที่ 2หมู่
มันบอกสองงวดนะ
ร้อยเนาะ
3สิซื้ออยู่ดอก
ตรงๆหน่อยนี่มัน
ค่ะ
งวดเล็กๆช่วงใหม่ๆโอ้มันให้ตรงใหญ่เลย
อ้าวเลขรถ เลขรถนี่ก็ถูกเด้นี่89เนาะงวดก่อนอ้าวงวดนี้43
บอก เอา <laughs> อย่าว่าไปหลายเลขไอ้นั่น
มัก เลขมักเนาะ43 เนาะ
ค่ะ ค่ะ จะฟ้าว่าไปแล้วนั่นแต่ว่า80ตัวเดียวเนาะ
งวดก่อนที่มันช่วงอยู่อนุบาลดิ
เออเพิ่นบอกนี่สิเป็นสิกลับบ่เป็นตัวกลับหรือตัวตรงที่ผ่าน
ไอ ไม่รู้ มันบอกว่า
ส่วนมาก
มาน่ะ
ตัวตรง
บ่ที่ผ่านมาน่ะแหม เพิ่นบอก
ไม่กลับเลย
เพิ่นบอกออกตรงๆเลยบ่
เนี่ยงวดก่อนก็มาออก97มันก็ออก97เมียไปแทง99
อ๋อ
อ๋อ
มันถูกแต่ข้างล่าง
เป็นหยังจั่งไปแทงเป็นหยังจั่งไปแทงเก้า
อ๋อ
ไม่รู้
เก้า
ดวงเพิ่นดวงเพิ่น
ดวงเอาแต่
อ๋อ
เนาะ
ข้างล่างอย่างเดียว
ดวง
เนาะเอาท่านผู้ชม
อ๋อไก่ผู้มีดวงซื้อ
วันนี้ วันนี้เน้นๆ
ให้ยายซื้อเนาะบัดนี้เนาะ
80ตัวเดียวเนาะ
นั่นแหละให้ยายมันซื้อแต่ผมไม่ซื้อหรอก
สาธุให้ออกเด้
ถ้าซื้
80
อเนาะ
อห้วยตรงกันถ้าซื้อคู่กันเนี่ยห้วยมันจะไม่ค่อยออก
ค่ะ
อืม
ดวงมันตรง
เออลูกเคล็ดแล้วก็ซื้อคนเดียวพอเนาะ
เอา
เมื่อช่วงอนุบาลใหม่ๆมันให้ตรง
อืม
ค่ะ
อืม
ให้ถูกทุกงวดเลย
โอ
มานะ
อุ๊ย
้
เข้านะเข้ามันก็สา
ปาด
มันก็ไม่ค่อยบอกไม่บอกหรอกว่าไม่ท่าม
ปาด
ค่ะแม่นแม่นโอ้เพิ่น
มันจะบอกเอง
อ๋อ
เด็กหน่อยเด็กหน่อย มีแนวรักษาเพิ่นเพิ่นเลยบอกเองคือพอเปียนี่แหละ
อ๋อ อืม
ย่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกเลย
แล้วรีบซื้อช่วงเพิ่นบอกถูกนี่เนาะ
เอา เอาท่านผู้ชมฟ้าวซื้อฟ้าวซื้อเด้อ
เพราะพอใหญ่มาก็สิหลาย
งวดนี้ก็80มันก็บอกตรง
ค่ะเอา เดี๋ยวจะไม่ค่าขนมจักร้อยสองร้อยอีดอก
อ๋อ
จ้ะ
งวันนี้เนาะค่ะเนาะเอา
ให้ให้น้อยแท้
ไปเดี๋ยวทำงานก่อน
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เอาท่านผู้ชมเป็นแนวทาง
ท่านผู้ชม กลับบ้านได้
ฟัง
นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แทนเจ๊แดงคนเดิมด้วยนะคะ
เมีย เมียอั่น เลข J แดงบ่มี80อยู่ท้ายเด้เดือน
มามานี่เฮามา
เดือน ท่านผู้ชม เลขแม่น่ะ0อยู่ท้ายไม่มี
เอาเขาก็ใส่08ตัวเดียว
เออ เออใส่ 08
แต่ว่า เลขข่อยมาข้างล่างนั่น มันแต่ว่ามันก็ไปหลายตัวเนาะ บอกอยู่นี่เลขเขามันมาเต็มหัวเลยแต่ว่าสูตรของข่อยนั้นไม่มีศูนย์กับหา
อืม อืม 0กับ5
แต่งวดที่แล้วน่ะให้สองให้หากับสองมันก็เลยออกตัวใด มันออกตัวใดมันออกหาเจ็ดมันก็แรงขึ้นไปบนกับมีเปอร์เซ็นต์ทั้งบนทั้งล่างได้
อืม อืม อืม
เพราะว่าสูตรนี้มันเคยเข้าตลอดสูตรของครูบาอาจารย์เพิ่นให้มา
อืม
งวดที่แล้วมันก็ให้สองกับหามันก็เขา
อืมซื้อบน
งวดนี้มันเพิ่นให้ศูนย์กับ
บน บนเด้แม่ว่า
ศูนย์กับหามา
เลขบนเด้
นั่นละมันอาจสิไปบนหรือเป็นหลักร้อยก็ได้หลักศูนย์น่ะ
อืม
คือของเดือนสกาวนี่หลักศูนย์นี่ถ้ามันมาล่างมันสิไปบนถ้าไปบนสิเรียงเขาหลักร้อยเลยสูตรนี้นะ
อืมอืม
มันสิโยงกันอยู่ใช่นี่ล่ะแต่ว่ามันต้องติดอยู่ในหันเลขปูเพิ่นน่ะที่สูตรคำนวณปูเพิ่นน่ะ
อืม นะ เอา 08 ละถ้าหนักก็ต้องหนัก08บนล่างน่าจะบ่มา
ก็บ่ค่อยพลาด เดี๋ยวสิให้ J แดงไปซื้อให้มื้อนี้
เพราะว่าล่างมันมา3ล่างมา3
ถ้ามาสามนี่ มันก็เป็นไปได้คือ03ตัวเดียวกับ 53
43 4บ่มีบ่
แต่เด็กข่อยบ่มีซีบ่แม่ข่อยจับใส่สูตรข่อยซื่อๆอันนี้คือแนวทางของท่านผู้ชม
แม่มัก 43 เลย บ่ บ่เลขบ่มา4แม่นบ่
ค่ะคือแนวทางของท่านผู้ชมแต่ว่าสูตรหน้าได้แท้นั่นอีกเจ้าหนึ่งที่เขามาตลอดนะ มันนี่81 82เด้อ
ก็เอาเป็นแนวทางนั่นล่ะเนาะ
เนาะ บ่แม่นเฮาสิจับ
หาหลายๆที่มาเบิ่ง
เดี๋ยวเฮาสิสรุปให้อีกที่นึงเอาที่ตัวเน้นๆ
แต่ว่าเด็กน้อยก็น่าสนเด้มันเคยถูกของมันเนาะ
เฮาจะสรุปอีกที่นึงที่ตัวเน้นๆเอาไปเฮาจุดธูป
เคยถูกของมัน เคยถูกของมันเนาะ
ฮะ บ่ค่ะบ่เพิ่นต้องหูจักเฮาเฮาบ่ได้หูจักเพิ่น
<laughs>
สวัสดีค่ะ
แฟนคลับ
ทางทูบยัง
เพิ่นสิ ฮะ
มาเอาเลขน้ำจันทร์
จ้า เจ้ แดงค่ะ ที่มาเอาเด็กน้ำพอปูหินเอานี่ล่ะปูหิน เดือนเพิ่นสิเอาน้ำปูหินเบิ่งขอเบิ่งเอาเลขเด็กน้อย80ค่ะท่านผู้ชมพิจารณา
โอ้คนคิงลุกเลยเห็นบ่พอจะจับถูกคนคิงลุกบ่
เดี๋ยวสิมาเอาปูหิน น้ำเดือนสกาว ค่ะท่านผู้ชมก่อนเฮาสิเมีย
มาได้73
เพิ่นโทรมาพอดีเนาะ
มองขา
63
ลุง
มันเด้อ
43
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อั่นโทรมาจักเที่ยเพิ่นว่าบ่ได้โทรมาดิ
863นั่น เพิ่นเพิ่งโทรมานี่บ่
เออด่างขึ้นมันก็ขึ้นพร้อมนี่หั่น
อ๋อบ่
อือ
นะ
เพิ่นว่าอ้ายได้
อ๋อ
สองเที่ย
สามเด้ออยู่พี่ว่าซั่น
บ่
ได้3
อือ
เพิ่นต้องโทรไปหาเพิ่น
เอาสามใส่เพิ่นว่า
เดี๋ยวต้องโทรไปหาเพิ่น
อ๋อพันในสามตัวเดียว
อือ
เพิ่นเรียนเบอร์เพิ่นเนี่ย
ให้แล้วแม่นบ่เบอร์เพิ่น
บ่นี่ของเฮาดิ
เอาของเพิ่นแหมเอาให้แม่
อ๋อได้สามตัวเดียวใช่ไหมคะคุณแม่
โทรไปถามเพิ่น
จ้ะเอาโทรศัพท์อยู่ในหันเท้า
สามตัวเดียว
เอาคือว่า 37ซั่นมั้ง
เพิ่นก็ คือว่าสามเกตเอา
เอาเกียรติของเฮาใส่แหมเพิ่นว่าแหม
อ๋อ
เมียนอยู่มันลอยขึ้นมาน้ำถูกบางกีนี่
อ๋อ
เจ็ดตัวเดียว
เฮาไปขอหินว่างั้นเนาะ
เท้าโทรศัพท์ข่อยอยู่นั่น
เฮาไปขอหินว่างั้นเห็น 7
มันจะเป็นล่างปะ
จังว่า
ส่วนมากเลยเพิ่นเป็นบนเป็นล่าง
ข้างล่าง
เป็นตารางของเพิ่นสาม
เอาท่านผู้ชม วันนี้
เอาได้ 3ตัวเดียว
37
อือ
โอ้ยก็จับบ่ยากค่ะจับบ่ยาก
เพิ่นให้มาแล้ว 37 เลขปูนั่นพอดี 57 บึงการ
เพราะว่าตรงกับหวยนาขวัญ 3 หวยนาขวัญก็มา3ล่าง
เออโอเคเอา
หวยเพิ่นก็มา3ล่าง
เลขบอกรถเท้าอีกแล้วเอา
ตรงกันกับเลขปู่อัน ตรงกันกับเลขปู่อัน บึงกาฬเพิ่นให้337กับ733เอาท่านผู้ชมจัดเลย เลขปู่863มาตามให้แล้ว ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้3มาตัวเดียวว่าซั่น อันนี้
แม่รถไปสิมาแล้วมาเฮ้า
ขับออกไปอีกตัวลูก
มาใหม่
ขับออกไปอีก เพิ่นเอาเบอร์โทรอยู่เอาเบอร์โทรอยู่ค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรเพิ่นเดี๋ยวสิโทรไปถามเพิ่นอีกทีหนึ่ง ค่ะท่านผู้ชมก่อนเฮาสิเมีย
มาได้73
เพิ่นโทรมาพอดีเนาะ
มองขามันเด้อ
63 43
ลุง 863 นั่น
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อั่นโทรมาจักเที่ยเพิ่นว่าบ่ได้โทรมาดิ
เพิ่นเพิ่งโทรมานี่บ่
เออด่างขึ้นมันก็ขึ้นพร้อมนี่หั่น
อ๋อบ่
อือ
นะ
เพิ่นว่า
อ๋อ
สองเที่ย
อ้ายได้สามเด้ออยู่พี่ว่าซั่น
บ่
ได้3
อือ
เพิ่นต้องโทรไปหาเพิ่น
เอาสามใส่เพิ่นว่า
เดี๋ยวต้องโทรไปหาเพิ่น
อ๋อพันในสามตัวเดียว
อืม
เขาเรียกเบอร์เพิ่นเนี่ย
ให้แล้วแม่นบ่เบอร์เพิ่น
บ่นี่ของเฮาดิ
เอาของเพิ่นแหมเอาให้แม่
อ๋อได้สามตัวเดียวใช่ไหมคะคุณแม่
โทรไปถามเพิ่น
จ้ะเอาโทรศัพท์อยู่ในหันเท้า
สามตัวเดียว
เอาคือว่า 37ซั่นมึง
เพิ่นก็ คือว่าสามเกตเอา
เอาเจ็ดของเฮาใส่แหมเพิ่นว่าแหม
อ๋อ
เมียนอยู่เพิ่นลอยขึ้นมาน้ำถูกบางกีนี่
อ๋อ
เจ็ดตัวเดียว
เฮาไปขอหินว่างั้นเนาะ
เท้าโทรศัพท์ข่อยอยู่นั่น
เฮาไปขอหินว่างั้นเห็นเจ็ด
มันจะเป็นล่างปะ
จังว่า
ส่วนมากเลยเพิ่นเป็นบนเป็นล่าง
เป็นตารางของเพิ่นสาม
เอาท่านผู้ชม วันนี้
เอาได้สามตัวเดียว
สามเจ็ด
อืม
โอ้ยก็จับบ่ยากค่ะจับบ่ยาก
เพิ่นให้มาแล้ว สามเจ็ดเลขปูนั่นพอดีหาเจ็ด
เพราะว่าตรงกับหวยนาขวัญสาม
บึงการ เออโอเคเอา
หวยนาขวัญก็มาสามล่าง หวยเพิ่นก็มาสามล่าง
เลขบอกรองเท้าอีกแล้วเอา
ตรงกันกับเลขปู่อัน ตรงกันกับเลขปู่อัน บึงกาฬเพิ่นให้337กับ733เอาท่านผู้ชมจัดเลย เลขปู่863มาตามให้แล้ว ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้สามมาตัวเดียวว่าซั่น อันนี้
แม่รถเพิ่นสิมาแล้วมาเฮา
ขับออกไปอีกตัวลูก
มาใหม่
ขับออกไปอีก เพิ่นเอาเบอร์โทรอยู่เอาเบอร์โทรอยู่ค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรเพิ่นเดี๋ยวสิโทรไปถามเพิ่นอีกทีหนึ่ง